เปิดราคาไทยแล้วครับสำหรับ HONOR Magic7 Pro สมาร์ทโฟนเรือธงที่ให้กล้องซูมมา 200 ล้านพิกเซลเลย หน้าจอเนี่ยเป็นแบบถนอมสายตาสุดๆ มาพร้อม AI อีกเพียบเลยครับ ตอนนี้ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ HONOR Magic7 Pro ที่ขายในไทย หน้าจอให้เป็น LTPO OLED 6.8 นิ้วเลย อัตรา refresh 1-120 Hz นะ เป็น Dolby Vision HDR ชิปเซตเนี่ยเป็น Snapdragon 8 Elite 3 นาโนเมตรเลย ตัวนี้ให้แรมมา 12 Storage 512 เลยครับ สำหรับกล้องหลังนะครับ ตัวนี้ให้มา 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto นะครับ 200 ล้านพิกเซลเลยตัวนี้ มาพร้อมกล้องหน้า 50 ล้านพิกเซล ตัวนี้มีกล้องเสริม 3D ด้วยนะ สแกนใบหน้า ตัวแบตเตอรี่ที่ให้มา 5,850 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 80 วัตต์เลยครับ แน่นอนว่าตัวนี้รองรับ 5G Bluetooth 5.4 และพอร์ต USB-C เนี่ยเป็นเวอร์ชัน 3.2 Gen 1 ด้วย สำหรับราคาที่วางจำหน่ายประเทศไทยนะครับอยู่ที่ 35,990 บาท โดยจะวางขายจำหน่ายแค่ความจุเดียวนะครับ แล้วก็มีสีเลือก 3 สีเลย สามารถพรีออเดอร์ได้นะครับตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 21 กุมภาพันธ์นี้ทางช่องทางออฟไลน์นะ มีของแถมมากมายเลยส่วนลดเพิ่ม 6,000 บาท แถมฟรีหูฟังอีกต่างหากแล้วก็แถมฟรีแท็บเล็ตอีกด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดทางช่องทางออนไลน์ได้เลยครับ